ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ ตอนนั้นเนี่ยโลกของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลมันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเพียงเท่านั้นนะครับ มันมีเรื่องน่าทึ่งของ Compaq Computer ที่เกิดขึ้นนะครับ จากการรวมตัวของวิศวกรคอมพิวเตอร์ สาม คน จากบริษัท Texas Instruments นะครับ ซึ่งได้แก่ Rod Canion Jim Harris และ Bill Murto ด้วยเงินลงทุนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ จากแต่ละคนพวกเขาสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์วงการธุรกิจ ซึ่งการก่อตั้ง Compaq ก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเนี่ยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และผู้บริโภคเริ่มมองหาทางเลือกอื่นนะครับ นอกเหนือจาก ไอ บี เอ็ม พี ซี ที่กำลังครองตลาดอยู่ในขณะนั้น ความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยดำเนินต่อเนื่องจนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม Compaq สามารถสร้างยอดขายสูงถึง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ และทำกำไรสูงถึง แปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Apple เนี่ยต้องแบกรับภาระการปรับโครงสร้าง สามร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ บริษัทอย่าง Dell ก็ขาดทุน เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือ ไอ บี เอ็ม เพียงแค่ทำได้เท่าทุนเท่านั้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่ในทุกวันนี้เองเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ยินชื่อของ Compaq อีกต่อไป ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึงแบรนด์คอมพิวเตอร์แบรนด์หนึ่งนะครับ ถ้าใครย้อนไปยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน เนี่ย ผมว่าหลายคนน่าจะเคยใช้กันอยู่นะครับ แบรนด์อย่าง Compaq แต่ในทุกวันนี้เนี่ย เราแทบจะไม่ได้เห็นชื่อแบรนด์นี้อีกต่อไปนะครับ มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจผ่านการก่อตั้งของบริษัทนี้นะครับโดยวิศวกร สาม คนที่ออกมาจาก Texas Instruments แล้วก็มาก่อตั้งบริษัทสร้างการเติบโตได้รวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์วงการธุรกิจของอเมริกาในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ แม้กระทั่งเริ่มต้นการเปิดตัวในปีแรกของบริษัท Compaq พวกเขาสร้างรายได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ไม่เคยมีบริษัทใดทำได้มาก่อนนะครับ การเติบโตอย่างก้าวกระโดดนี้เนี่ยมาจากการเปิดตัวผลิตภัณฑ์แรกของบริษัท นั่นก็คือ Compaq Portable นะครับ คอมพิวเตอร์พกพาเครื่องแรกที่สามารถทำงานร่วมกับ ไอ บี เอ็ม พี ซี ได้อย่างสมบูรณ์ แม้จะมีน้ำหนักถึงราวๆ ยี่สิบแปด ปอนด์ และต้องใช้รถเข็นในการเคลื่อนย้าย แต่มันก็ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดที่ต้องการความคล่องตัวมากกว่าของ ไอ บี เอ็ม พี ซี แบบดั้งเดิม ความสำเร็จของ Compaq เนี่ย ก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เนี่ย บริษัทได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และเป็นการเข้าตลาดหลักทรัพย์ที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ธุรกิจสำหรับบริษัทที่เพิ่งก่อตั้งได้เพียงปีเศษเท่านั้นนะครับ ซึ่งการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยช่วยให้ Compaq มีเงินทุนเพียงพอสำหรับการขยายการผลิตและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยบริษัททำรายได้พุ่งสูงถึง สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์ เติบโต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ตามด้วยปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ทำรายได้ ห้าร้อยสี่ ล้านดอลลาร์ เติบโต ห้าสิบ สามเปอร์เซ็นต์ จนได้รับการจัดอันดับเข้าสู่ทำเนียบบริษัท Fortune ห้าร้อย นะครับ ซึ่งเป็นการเข้าสู่รายชื่อบริษัทชั้นนำของสหรัฐอเมริกาที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ การเติบโตอย่างก้าวกระโดดนี้เนี่ยมันไม่เพียงแต่สร้างความประหลาดใจให้กับวงการธุรกิจ แต่มันยังเป็นการพิสูจน์ว่าตลาด พี ซี มันมีพื้นที่สำหรับผู้เล่นรายใหม่ที่มีนวัตกรรมและกลยุทธ์ที่แตกต่าง การที่ Compaq สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วในตลาดที่มี ไอ บี เอ็ม เป็นผู้นำเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการท้าทายบริษัทยักษ์ใหญ่ด้วยแนวคิดและวิธีการดำเนินงานที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับสำหรับรากฐานแห่งความสำเร็จของ Compaq ในยุคแรกเนี่ยวางอยู่บนรากฐานสำคัญ สาม อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือการสร้างสรรค์นวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ตลาด ซึ่งบริษัทเนี่ยให้ความสำคัญอย่างมากกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำงานร่วมกับ Ecosystem ซอฟต์แวร์ธุรกิจของ ไอ บี เอ็ม ได้อย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะซอฟต์แวร์ Spreadsheet ยอดนิยมอย่าง Lotus นั่นเองนะครับ การทำให้มัน compatible นี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทีมวิศวกรของ Compaq เนี่ยต้องใช้วิธีการที่เรียกว่า Clean Room Engineering นะครับ โดยแบ่งทีมออกเป็น สอง ส่วน ทีมแรกเนี่ยศึกษาการทำงานของ BIOS ของ ไอ บี เอ็ม พี ซี นะครับ และเขียนข้อกำหนดทางเทคนิคต่างๆ ส่วนอีกทีมเนี่ยใช้ข้อกำหนดนี้นะครับเพื่อเขียนโค้ด BIOS ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด วิธีการนี้เนี่ยช่วยให้ Compaq หลีกเลี่ยงปัญหาด้านลิขสิทธิ์และสิทธิบัตรกับ ไอ บี เอ็ม ซึ่งนวัตกรรมนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้ Compaq สามารถผลิตคอมพิวเตอร์ที่เข้ากันได้กับ ไอ บี เอ็ม พี ซี เท่านั้นนะครับ แต่มันยังเปิดทางให้ผู้ผลิตรายอื่นๆเนี่ยสามารถทำตามแนวทางนี้ได้นะครับ มันก็ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรม พี ซี Clone ที่กลายเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อย่างที่สองก็คือความรวดเร็วในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ เพราะว่าในขณะที่ ไอ บี เอ็ม เนี่ยใช้กระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นลำดับขั้นที่ใช้เวลา สิบสองถึงสิบแปด เดือนนะครับ Compaq ใช้วิธีการที่เรียกว่า Concurrent Engineering นะครับ ให้ทุกแผนกเนี่ยทำงานพร้อมกัน แม้ว่ามันจะดูวุ่นวาย แต่ว่ามันสามารถลดเวลาพัฒนาเหลือเพียงแค่ หกถึงเก้า เดือนเท่านั้นนะครับ ความเร็วนี้เนี่ยทำให้ Compaq สามารถนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ สู่ตลาดได้เร็วกว่าคู่แข่ง ซึ่งมันเป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะครับสำหรับธุรกิจทางด้านเทคโนโลยี ตัวอย่างที่โดดเด่นของความเร็วในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็คือ Desktop สามแปดหก ที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มันเป็น ไอ บี เอ็ม พี ซี Clone เครื่องแรกที่ใช้ชิปประมวลผล Intel สามแปดหก ซึ่งมันออกสู่ตลาดก่อน ไอ บี เอ็ม ถึง หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ความสำเร็จของ Despo สามแปดหก เนี่ยมันไม่เพียงสร้างชื่อเสียงให้กับ Compaq แต่ยังแสดงให้เห็นว่าผู้ผลิต พี ซี Clone เนี่ยสามารถเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีได้เช่นเดียวกัน ความรวดเร็วในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Compaq เนี่ยยังรวมถึงความสามารถในการผลิตและจัดส่งสินค้าที่รวดเร็วนะครับ ในช่วงที่ ไอ บี เอ็ม เนี่ยมักจะประสบปัญหาสินค้าขาดตลาด Compaq สามารถผลิตและส่งมอบสินค้าได้อย่างสม่ำเสมอ สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้ารวมถึงเหล่า partner ทางธุรกิจ อย่างที่สามนะครับก็คือกลยุทธ์การจัดจำหน่ายที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขานะครับ ในขณะที่ ไอ บี เอ็ม เนี่ยพึ่งพาทีมขายของตัวเองและร้านค้าปลีกทำให้เกิดความขัดแย้งในช่องทางการขาย Compaq เนี่ยเลือกที่จะใช้ร้านค้าปลีกเป็นช่องทางจัดจำหน่ายเพียงช่องทางเดียวนะครับ Rod Canion ซี อี โอ คนแรกเนี่ยยึดหลักการตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการดูแลที่ดี คือกลไกการจัดจำหน่ายที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่ากลยุทธ์นี้เนี่ยสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ตัวแทนจำหน่ายรู้สึกถึงความมั่นใจที่จะลงทุนกับผลิตภัณฑ์ของ Compaq เพราะไม่ต้องไปกังวลว่าบริษัทจะมาแข่งขันด้วยการขายตรงนะครับ ซึ่งพนักงานขายของตัวแทนจำหน่ายเนี่ยรู้สึกปลอดภัยกว่านะครับ เพราะเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง ไอ บี เอ็ม หากลูกค้าต้องการซื้อ ไอ บี เอ็ม พี ซี จำนวนมากเนี่ยพวกเขามักจะไปซื้อตรงกับ ไอ บี เอ็ม เพื่อรับส่วนลด แต่สำหรับ Compaq เนี่ยลูกค้าสามารถมาซื้อจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลย การเติบโตของ Compaq เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในสหรัฐอเมริกานะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยบริษัทเริ่มขยายการดำเนินงานสู่ยุโรป ภายใต้การนำของ Eckhard Pfeiffer นะครับ อดีตผู้บริหารจาก Texas Instruments ประจำเยอรมนี ไฟเฟอร์เองเนี่ยได้รับอิสระอย่างมากในการบริหารงานในยุโรป และเขาได้นำโมเดลการขายผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ประสบความสำเร็จในอเมริกาเนี่ยมาปรับใช้นะครับ ตลาดยุโรปในขณะนั้นเนี่ยถูกครอบงำโดย ไอ บี เอ็ม Apple แต่ว่า Compaq สามารถสร้างการเติบโตอย่างก้าวกระโดด บริษัทย่อยในสหราชอาณาจักรเนี่ยทำกำไรได้ตั้งแต่เดือนแรกของการดำเนินงานนะครับ ไฟเฟอร์ขยายการดำเนินงานไปทั่วยุโรปและสร้างโรงงานผลิตในสกอตแลนด์เพื่อลดต้นทุน และภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รายได้จากต่างประเทศเนี่ยคิดเป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งหมดของ Compaq ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากฝั่งของยุโรปนะครับ ความสำเร็จในยุโรปของ Compaq เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีของการขยายธุรกิจระหว่างประเทศที่ประสบความสำเร็จการให้อิสระแก่ผู้บริหารท้องถิ่น ในการปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับตลาด รวมถึงการรักษาจุดแข็งด้านคุณภาพและการบริการทำให้ Compaq เนี่ยสามารถแข่งขันกับบริษัทท้องถิ่น และบริษัทข้ามชาติรายใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่แม้ Compaq จะประสบความสำเร็จอย่างสูงในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ Compaq เองเนี่ยก็เริ่มเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญนะครับในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปัจจัยแรกก็คือการที่อุตสาหกรรม พี ซี เนี่ยเริ่มกลายเป็นสินค้าโภคภัณฑ์มากขึ้น การพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยทำให้การผลิต พี ซี ที่มัน compatible กับ ไอ บี เอ็ม พี ซี มันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ และผู้ผลิตรายใหม่ๆ โดยเฉพาะ Dell และบริษัทที่มีชื่อว่า Gateway สามารถผลิตคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันนะครับในราคาที่ถูกกว่า ปัจจัยที่สองก็คือการเกิดสงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งที่หนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่นำไปสู่วิกฤตน้ำมันและภาวะเศรษฐกิจถดถอย ส่งผลให้บริษัทต่างๆเนี่ยลดงบประมาณด้าน ไอ ที ในขณะเดียวกันการแข่งขันด้านราคาที่รุนแรงขึ้นนะครับทำให้อัตรากำไรของ Compaq มันลดลงไปอย่างมากนะครับ สถานการณ์เนี่ยมันเลวร้ายลงไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อบริษัทประกาศผลกำไรไตรมาสที่สอง ลดลง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยร่วงลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูญเสียมูลค่าตลาดถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เบนโลเซนประธานบริษัทและหนึ่งในนักลงทุนแรกเริ่มเนี่ยก็เริ่มกังวลนะครับเกี่ยวกับความสามารถของบริษัทในการปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อคณะกรรมการบริษัทเนี่ยตัดสินใจปลด Rod Canion ที่เป็นหนึ่งในสามผู้ก่อตั้งออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ นะครับหลังการประชุมที่เข้มข้นยาวนาน สิบห้า ชั่วโมง สาเหตุหลักเนี่ยมาจากความขัดแย้งเรื่องทิศทางของบริษัท โดยเฉพาะการพัฒนา พี ซี ราคาประหยัด ในขณะที่โรเซนต้องการให้ผลิต พี ซี ราคาถูกภายใน สาม เดือน แคเนียนเองเนี่ยยืนยันว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่ง ปีเพื่อรักษามาตรฐานด้านคุณภาพนะครับ เอ็กฮาร์ด ไฟเฟอร์ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการบริหารงานในยุโรปก็ได้รับการแต่งตั้งเป็น ซี อี โอ คนใหม่ เขานำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่ Compaq ด้วยวิสัยทัศน์ที่จะทำให้บริษัทเนี่ยเป็นผู้ผลิต พี ซี ระดับ mass ผลิตคอมพิวเตอร์ทุกระดับราคาตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ราคา สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ไปจนถึงคอมพิวเตอร์ราคาต่ำกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ การเปลี่ยนแปลงผู้นำครั้งนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งนะครับที่เกิดขึ้นในหลายบริษัทเทคโนโลยี ระหว่างการรักษามาตรฐานคุณภาพ และการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดนะครับ Rod Canion เองเนี่ยเป็นวิศวกรที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพและนวัตกรรม ในขณะที่ไฟเฟอร์เองเนี่ยมองเห็นความจำเป็นในการแข่งขันด้านราคาและการผลิตจำนวนมากๆนะครับ ไฟเฟอร์เริ่มต้นด้วยการปฏิวัติโครงสร้างต้นทุนของบริษัท ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยเขาลดราคาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดและเปิดตัวสินค้าใหม่ สิบหก รายการ รวมถึงคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโปลิเนียและแล็ปท็อปคอนทูราราคาประหยัด ราคาของ พี ซี รุ่น สามแปดหก เนี่ยลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านะครับ นอกจากนี้ยังขยายช่องทางจัดจำหน่ายไปยังซูเปอร์สโตร์ด้านคอมพิวเตอร์ที่โฟกัสผู้บริโภคทั่วไปมากขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่ากลยุทธ์นี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับ ยอดขายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า รายได้พุ่งขึ้นเป็น สี่พันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ และกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์ ในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไฟเฟอร์เริ่มมองเห็นว่าการเติบโตในตลาด พี ซี เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปนะครับ เขาจึงได้วางวิสัยทัศน์ที่จะทำให้ Compaq เนี่ยเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ระดับโลกนะครับที่ให้บริการครบวงจรนำไปสู่การซื้อกิจการครั้งสำคัญหลายครั้งนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Compaq เริ่มต้นด้วยการซื้อ Network และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซื้อ Microcom นะครับเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในด้านเครือข่าย จากนั้นในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บริษัทจ่ายเงิน สี่พัน ล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อ Tandem Computer Incorporated ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการผลิตคอมพิวเตอร์ที่มีความทนทานสูงสำหรับการใช้งานที่ต้องการความเสถียรอย่างต่อเนื่องนะครับ การซื้อกิจการครั้งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เมื่อ Compaq ตัดสินใจซื้อ Digital Equipment Corporation หรือ ดี อี ซี นะครับด้วยมูลค่ามหาศาล เก้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต้องบอกว่า ดี อี ซี เนี่ยเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์เก่าแก่ที่มีประวัติยาวนาน ตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พวกเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย รวมถึงเป็นเจ้าของ Alta Vista หนึ่งใน Search Engine ชั้นนำในยุคแรกของอินเทอร์เน็ต การซื้อกิจการเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของไฟเฟอร์นะครับในการเปลี่ยน Compaq จากผู้ผลิต พี ซี ให้กลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ครบวงจร แต่การประสานรวมบริษัทที่มีวัฒนธรรมและเทคโนโลยีที่แตกต่างกันเข้าด้วยกันเนี่ยกลับเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคาดการไว้นะครับ และเมื่อถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มันได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เมื่อ Dell แซงหน้า Compaq ขึ้นเป็นผู้นำตลาด พี ซี ในสหรัฐอเมริกานะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าโมเดลการขายตรงของ Dell เนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงและต้นทุนต่ำกว่าทำให้ Compaq เนี่ยต้องปรับตัวอย่างหนัก แต่การที่ต้องรักษาความสัมพันธ์กับตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมันก็ทำให้การปรับตัวมันเป็นไปได้ยาก ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คณะกรรมการบริษัทตัดสินใจปลดไฟเฟอร์ออกจากตำแหน่ง โดยให้เหตุผลว่าเขาสูญเสียวิสัยทัศน์และโฟกัสในการทำตัวเลขรายได้มากจนเกินไป การซื้อกิจการราคาแพง และความล้มเหลวในการผสานรวมบริษัทที่ซื้อมาให้มันเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การสิ้นสุดวาระของเขา หลังจากความพยายามในการฟื้นฟูกิจการภายใต้การนำของไมเคิล คาเบลัสไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ ในปี สองพันเอ็ด เนี่ย Compaq ได้ตกลงควบรวมกิจการกับ Hewlett Packard หรือ เอช พี ในมูลค่าประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ การควบรวมครั้งนี้เนี่ยมันเผชิญกับการต่อต้านอย่างหนักจากทายาทตระกูล Hewlett และนักวิเคราะห์หลายราย แม้ว่าการควบรวมกิจการเนี่ยจะประสบความสำเร็จในที่สุดภายใต้การนำของ Mark Hurd ซี อี โอ ของ เอช พี คนต่อมา แต่แบรนด์ Compaq เนี่ยก็ค่อยๆถูกลดบทบาทลง และยังคงอยู่เพียงบนคอมพิวเตอร์ระดับล่างบางรุ่นจนถึงปี สองพันสิบสาม เท่านั้นนะครับ สำหรับบทเรียนและมรดกที่พวกเขาได้ทิ้งไว้นะครับตำนานเรื่องราวของ Compaq เนี่ยมันเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับธุรกิจเทคโนโลยีในหลายๆด้าน ประการแรกก็คือการเป็นผู้บุกเบิกและผู้นำตลาดเนี่ยมันไม่ได้รับประกันความสำเร็จในระยะยาวนะครับ บริษัทต้องสามารถปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และพฤติกรรมผู้บริโภคอยู่เสมอนะครับ ประการที่สองก็คือการยึดติดกับโมเดลธุรกิจที่มันเคยประสบความสำเร็จมากเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการปรับตัวนะครับ การที่ Compaq ไม่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขายให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเอามากๆนะครับ ประการสุดท้ายก็คือการเติบโตผ่านการซื้อกิจการเนี่ยต้องมาพร้อมกับความสามารถในการผสานรวมวัฒนธรรมและเทคโนโลยีที่แตกต่างกันให้มันเข้ากันได้ การซื้อกิจการขนาดใหญ่ของ Compaq แสดงให้เห็นถึงความท้าทายในการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงในองค์กรขนาดใหญ่ แม้ Compaq เนี่ยจะไม่ได้ดำรงอยู่ในฐานะบริษัทอิสระอีกต่อไป แต่มรดกที่บริษัททิ้งไว้เนี่ยมันยังคงมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์มากๆนะครับ การที่ Compaq สามารถพิสูจน์ว่าบริษัทเล็กๆอย่างพวกเขาเนี่ยสามารถท้าทายยักษ์ใหญ่อย่าง ไอ บี เอ็ม ได้ ด้วยนวัตกรรมและกลยุทธ์ที่มันชาญฉลาดมากๆนะครับ มันก็ถือเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญมากๆนะครับ ให้ผู้ประกอบการรุ่นต่อมา โดยเฉพาะในแวดวงซิลิคอนวัลเลย์สามารถพิสูจน์ตัวได้ในยุคหลัง รวมถึงการพัฒนามาตรฐาน พี ซี ที่ compatible กับ ไอ บี เอ็ม ก็ได้วางรากฐานสำคัญให้อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Compaq ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่มาใช้ในพอดแคสต์ อี พี นี้นะครับจาก Business Week Harvard Business Review The Computer History Museum นะครับ The New York Times และ Fortune Magazine สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ